เรื่องนี้ต้องขยาย
เรื่องนี้ต้องขยาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้าจอสุนันทวด
สวัสดีจ้าครับเคพิชชาพ
ี สวัสัดีคุณผู้ชมทาง
ฒน์
Nation TV นะฮะ แล้วคุณผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ Nation Radio คลื่นคนทำงาน และนี่คือปากตลาดเออ
ปากตลาด มาแล้ววันนี้เราเจอกันวันพุธ
ใช่ครับ
แป๊บเดียวนะคะ กลางสัปดาห์อีกแล้วเป็นวันพุธที่
เก้า เมษายนนะฮะ
อีกไม่กี่วันวันสงกรานต์
ก็โอ้โหนี่
ฉันก็เลยดอกไว้ก่อนนี่
ดีน่าจะเป็นดอกแดง เออ
เออพอได้อยู่นะ
นะฮะ แต่ว่าอย่างเช่นที่เชียงใหม่ เห็นบางคนนะบอกว่าตอนนี้อากาศมันร้อนมาก เขาก็เริ่มที่จะเล่นน้ำแล้ว โดยการที่ไปกระโดดกำแพงเมืองลงไปที่คู แต่คุณน้องเช็คก่อนนะฮะว่าทางเทศบาลเมืองที่เชียงใหม่เขา
เฮ้ยน้ำดีแล้ว
เขาดีแล้วยัง
ดีแล้วเขาเขาบำบัดเขาใส่ปูนขาวเขามีเครื่องอะไรตีตีน้ำอ่ะ
โอเค อืม เห็นว่าได้ข่าวเขาจะมีการผันน้ำจากเขื่อน
ใช
ลงมาสู่ลำน้ำแม่ปิงเพื่อจะให้น้ำมันสะอาดมากขึ้นเออ
่ ใช่ ใช่จ้ะ ก็ไปกันที่ไหนก็อย่าลืมที่จะเขียนมาบอกนะคะแฟนคลับปากตลาดทั้งหลายเพราะว่าเค้กเนี่ยจะไปประกวดนางสงกรานต์อีกไม่กี่วัน
ใช่ โอ้ยอยากจะประกวดนะแต่แบบว่ามันไม่ได้อ่ะ
แล้ววันนี้มีข่าวอะไรบ้างเธอ
โอ้โหวันนี้มีข่าวจัดหนักจัดเต็มนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีเรื่องราวของโครงการรับจำนำข้าวเรื่องราวของศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเอ่อรับคำร้องของสวที่จะวินิจฉัยเอ่อนายกสิ้นสภาพกับเป็นนายกหรือไม่
อื ม แล้วก็มีการขอเลื่อนนะคะการให้ปากคำชี้แจงเพราะว่าคุณกิติรัตน์เนี่ยบอกว่าติดภารกิจไปประชุมเศรษฐกิจในระดับโลกแต่ก็มีนักวิชาการท้วงเหมือนกันบอกว่า
อืม
อะไรอะไรนะรัฐมนตรีรักษาการจริงๆแล้วไม่ควรไปนะคะก็ควรที่จะให้แบบปลัดกระทรวงข้าราชการประจำเนี่ยเขาเดินทางไปแทนเพราะว่าตอนเนี้ยอำนาจหน้าที่อยู่ในแค่คณะรัฐมนตรีรักษาการจ้ะ
เออ แค่การที่เป็นรักษาการนะฮะอะไรที่มันไม่จำเป็นเยอะแยะใช้งบประมงประมาณอะไรมากมายก็ไม่ต้องไป
เสียตังค์ เอ อ
นะฮะก็มาทำหน้าที่ที่เขาเรียกว่าตรวจสอบอะไรก็มาเถอะนะและอีกหนึ่งเรื่องนะฮะเรื่องราวของความคืบหน้าการแฮ็กบัตรเครดิตไปกดเอาเงินจากพวกเรานี่แหละ
ใช่ อืมอืมอืม
บอกมีคำ
จับได้
เงินเป็นล้านๆเลยนะ
จับได้แล้วด้วย
อ่ะ
บางกลุ่มนะคะโดนควบคุมตัวเดี๋ยวเราจะกลับมาแต่ว่าที่แน่ๆ เอส เอ็ม เอ
พิมพ์พีตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความนะฮะส่งมาที่
ส
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสามแต่ก่อนเลยช่วงแรกหิว
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม
หิวตั้งแต่ตีห้านี่แหละ
หิวเลยเหรอคะ
หิวนะฮะจะพาคุณผู้ชมไป
ทำไมคะ
ชิมก๋วยเตี๋ยวโกบูรสซิ่ง
อุ้ยเขาว่าดังมากนะเค
ดังมากแถ้วแฟลตคลองจั่นนะฮะถนนนวมินทร์ใช่เคยกิน
ก เธอเธอรู้จักใช่ไหมเคยกินป่ะ อร่อยไหม
มันพิเศษตรงที่ว่าก๋วยเตี๋ยวนี้หน้าตาคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวทั่วไปคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวต้มยำแต่ความพิเศษของมันคือจะใส่ไข่ลวก
อืม เออไม่เคยกินเลยอ่ะ
เออจะใส่ไข่ลวกบางปกติเนี่ยจะใส่ประมาณสองฟองแต่บางคนมาสั่งขอไข่ลวกห้าฟองก็มีขอพิเศษครับไข่ลวกหกฟองก็มี
ก๋วยเตี๋ยวใส่ไข่ลวก
ถูกต้องหน้าตาจะเป็นอย่างไรตักกี้จะพาคุณผู้ชมไปชิมเช้านี้ฮะ
ตามตักกี้ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตะกี้เพิ่งเลิกงานมา ท้องร้องอ่ะ เย็นๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า นี่เลย เจ้าประจำของตะกี้เองโกบูรสซิ่ง เดี๋ยวเราไปกินกันเลย ทุกอย่างใส่ไข่นะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ตะกี้ก็นั่งอยู่กับเจ้าของร้านป้าแปงนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ยวันนี้ตะกี้หิวมาก เลยสั่งมาเต็มจานเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ก่อนอื่นขอถามก่อนว่าทำไมถึงต้องชื่อว่าร้านโกบูรสซิ่งคะ
อ๋อ ก็สมัยก่อนรถซิ่งมาทานเยอะกันค่ะ ก็เลย
ค่ะ
เด็กๆก็เลยตั้งชื่อว่าโกบูรถซิ่งค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้นี่เราเปิดมาแล้วกี่ปีคะ
เปิดมาแล้ว สี่สิบหก ปีค่ะ
โอ้เปิดมานานมาก ที่เห็นบนโต๊ะโต๊ะนี้ นี่คือเมนูเด็ดๆเลยทั้งนั้นเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้บะหมี่แห้งใส่ไข่ค่ะ
นี่ ค่ะ
แล้วก็น้ำใสใส่ไข่ค่ะ บะหมี่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แล้วนี่บะหมี่ขลุกขลิกค่ะ ใส่ไข่ แล้วอันนี้ก็บะหมี่น้ำยำใส่ไข่
บะหมี่น้ำยำนี่แหละคุณผู้ชม เมนูเด็ดของตะกี้ชอบที่สุดเรียกได้ว่ามาทานบ่อยมาก <laughs> ไม่รู้ป้าจำหนูได้หรือเปล่า <laughs> โกบูรสซิ่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำพริกเผา เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก๋วยเตี๋ยวของที่นี่จะมีความเป็นเอกลักษณ์พิเศษคือ จะใส่ไข่ลวกลงไปด้วยสองฟอง ก๋วยเตี๋ยวต้มยำจะปรุงรสให้กลมกล่อม มีรสเปรี้ยว เค็ม หวาน และเผ็ด ผสมผสานกันได้อย่างดีเยี่ยมอ้อบนโต๊ะเขาก็มีเครื่องเคียงไว้บริการด้วยนะคะ เลือกทานกันได้ตามใจชอบเลย เนี่ยรสชาติสะใจมาก ซิ่งมากคุณผู้ชม แบบ ได้รสชาติของความเป็นต้มยำจริงๆ นี่ให้ดูไข่ กินแล้วนะ โกบูรสซิ่งมีทั้งหมด หก สาขา สาขาแรกก็จะอยู่ที่นวมินทร์ซอย แปด การเคหะคลองจั่นที่ตักกี้มานี่แหละค่ะ ส่วนสาขาที่สองอยู่ที่ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด สาขาที่สามสุขาภิบาล สาม สาขาสี่ อยู่ที่วัดสุวรรณประสิทธิ์ สาขาห้า ดอนเมือง และสาขาสุดท้ายสาขาที่หก อยู่ที่หน้าราม ใครใกล้ที่ไหนก็ซิ่งไปชิมกันได้ที่นั่นเลยค่ะ
จะมีสั่งซิ่งข้ามเกาะด้วยค่ะ เวลาเมาเมา
ฮะซิ่งข้ามเกาะเป็นยังไงคะ มันจะพิเศษกว่าตรงนี้ยังไงจ๊ะ
คือเผ็ดมากค่ะ ไม่เผ็ดมาก มีแต่พริกทั้งนั้นเลย พอทานซดทีเดียวหายเมาเลย
อืม อืม
ก็เรียกได้ว่าสำหรับใครนะคะที่ไม่ว่าคุณจะหิวตอนไหนก็แล้วแต่หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะคะโกบูรซิ่ง อ่ะเอาละค่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณป้าแปงมากๆนะคะขอบคุณค่ะที่วันนี้นะคะได้มาแนะนำเมนูเด็ดๆนะคะให้กับเรานั่นเองค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะตากี้ก็หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้านะคะตอนนี้ตากี้และป้าแปงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยนะ
เค้กหิว
รสชาติของเขานะจะกลมกล่อมมากๆป้ายังไม่เคยเดี๋ยวหลังจะซื้อมาให้ชิมเอ
น่ากินมาก ยังไม่เคยไปแถวนี้ก็
อแต่จริงๆต้องไปกินที่ร้าน
เหรอจ๊ะ
ถึงจะรสชาติรสที่สุด
เขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยนะ
เออยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยไปเลย
ตีสองก็ไปกิน
โอ้ส่วนใหญ่คนจะไปกินตอนกลางคืนเพราะว่า
เออ
พวกเด็กวัยรุ่นเนี่ยมันจะกลับจากเที่ยว
อื
แล้วมันก็มาแวะให้สั่งก่อน
ม
เวลาไปเป่าไปเป่าเดี๋ยวตำรวจจะเจอแต่เศษพริก <laughs> ติดจากไอ้ที่เป่ากลับบ้านแล้วเราก็ขับรถตามหลังไอ้คันที่เป็นเศษพริกอย่างเงี้ยเออ
เออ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  เลิศ
หนีจะอ้วกอ่ะก็ไปชิมกันได้นะครับกบูรซิ่งนะสาขาแรกของเขาเลยก็ที่แฟลตคลองจันทร์ดั้งเดิมต้นตำรับ
กินไข่กี่ฟอง
สองก็พอป้า
แล้วคนเขาทำสถิติกี่ฟอง
บางทีจะเคยเจอห้านะ
อุ้ยต่อยกินอะไรกันนักกันหนา
ห้าฟองในชามเดียวนะป้าไม่ใช่ห้าฟองแล้วมามาสามชามนะไม่ห้าฟองในชามเดียว
โอ้ ยลูก อืม เนี่ยไข่ไก่ราคาตกเนี่ยร้านนี้แหละทำให้ราคาดีขึ้น
<laughs> ก็ยังเอ่อก็ยังสงสัยอยู่ว่าช่วงของหวัดนกเนี่ยร้านนี้ทำยังไง
ไปได้นะคะนั่นก็คือโกบูรสซิ่ง
เออนะฮะ
อันนี้ถึงเวลาข่าวละ
เออมาที่เรื่องแรกนะฮะเรื่องราวของการแฮ็กบัตร เอ ที เอ็มไปกดเงินที่ธนาคารตู้ของออมสินที่หาดใหญ่สงขลานะฮะ
เออ ค่ะ
ล่าสุดก็มีความคืบหน้าแก๊งคนร้ายแฮ็กบัตร เอ ที เอ็ม ของผู้เสียหายเพื่อนำไปกดเงินตามพื้นที่ต่างๆว่าตั้งแต่ช่วงหัวค่ำของวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาจนถึงเมื่อวานนี้นะฮะมีผู้เสียหายเดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจสน.ประชาชื่นเนี่ยทั้งหมดสามสิบแปดรายรวมมูลค่าความเสียหายกว่า
อืม
ห้าแสนแปดหมื่น บาท
อ
ซึ่งผู้เสียหายทุกคนต่างให้การตรงกันว่านำบัตร
ื ม
เอ ที เอ็ม ของตัวเองไปกดเงินบริเวณตลาดโกมาร์เก็ตย่านประชานิเวศหนึ่ง
ค่ะซึ่งตำรวจก็พยายามแกะรอยเค้กว่า ไอ้บัญชีแต่ละบัญชีเนี่ยมีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้าง
ครับ
ข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจก็คืออยู่ๆเงินไปกดอยู่ที่ญี่ปุ่น
มีด้วย
มันไปไหลออกทางนู้นได้ยังไง
เออนั่น
เท่านั้นล่ะค่ะตำรวจออนไลน์เขาก็แกะร่องแกะรอยในที่สุดก็มาเจอกับชายคนหนึ่งมันอยู่แถวแถวย่านตลาดประชานิเวศนั่นแหละ
ครับ
สะพายกระเป๋าเป้ไปเปิดด้านหลังตู้ เอ ที เอ็ม ที่อยู่ตรงร้านเซเว่นแถวนั้นเป็นผู้ชายอายุประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า เนี่ยนะผมยาวแล้วก็
ครับ
คนคนนี้เนี่ยตำรวจกำลังพยายามตามล่าหาตัว
อืม
อืม
นะอ่ะอีกหนึ่งข้อมูลนะฮะที่ได้มาคือว่าตอนนี้ทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์เองเพราะว่าไอ้บัตรส่วนใหญ่ที่จะไปกดเนี่ยมันเป็นบัตรของธนาคารไทยพาณิชย์
ค่ะ
แต่ไปกดของแบงก์อื่นๆนะฮะล่าสุดทางธนาคารไทยพาณิชย์เขาก็ออกมาเปิดเผยถึงกรณีนี้แก๊งแฮ็กข้อมูล เอ ที เอ็ม ไปเบิกเงินของลูกค้าที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะนำบัตร เอ ที เอ็ม ไปกดถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม หน้าร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ตรงตลาดโกมาร์เก็ตย่านประชานิเวศหนึ่งบอกว่าธนาคารไทยพาณิชย์ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจพบความผิดปกติของการทำธุรกรรมของการเงินในระยะเวลาเดียวกันคือตั้งแต่ช่วงตีหนึ่งของวันที่
เออ
ห้า เมษายน โดยจากการตรวจสอบพบว่าก่อนหน้านี้ลูกค้ามีการทำธุรกรรมการเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ที่ตลาดประชานิเวศหนึ่งซึ่งมีการ skimming และธนาคารได้ประกาศงดใช้ตู้ เอ ที เอ็ม ดังกล่าวชั่วคราวแล้วนะฮะ
เออตอนนี้ก็มีการไปตรวจสอบก็เจอไอ้ไอ้ตู้ เอ ที เอ็ม ตู้นั้นนะเค้ก ติดตั้งกล้องรูเข็มอยู่ด้านข้างๆจอ
ครับ
คอยบันทึกรหัสที่ลูกค้ากดทุกบัตรเลยตอนนี้คนร้ายพัฒนาเครื่องคัดลอกข้อมูลหรือว่าไอ้
อืม
skimmer เนี่ย
ครับ
เล็กจนกระทั่งที่แบบว่า คนไม่คนไม่รู้คนไม่ได้อยู่ในวงการขี้ขโมยเนี่ยนะ ไม่รู้อะว่าเฮ้ยเฮ้ยมันจุดอะไร
เออ นั่นน่ะสิ
เขาบอกว่าต้องคอยสังเกตดีๆแต่ไอ้ความผิดปกติปิดผิดปกติอันนี้เนี่ยนะ ธนาคารเขารู้ไหมตอนนี้เขาตรวจพบแล้วแล้วเดี๋ยวพยายามจะประสานไปตกลงว่ามีรหัสบัตรของลูกค้าคนไหนเดี๋ยวเขาจะแจ้งเป็นรายบุคคลเลย
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วตอนนี้ทางธนาคารก็ได้ติดต่อลูกค้าแล้วก็อายัดบัตรแล้วนะฮะประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อย
อืม
บัตรที่ทำธุรกรรมผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ดังกล่าวที่พูดถึงนี้เพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายซึ่งก็อาจจะป้องกันไม่ได้ทั้งหมดนะหรือว่าเสียหายเพียงธุรกรรมแรกเท่านั้นแต่ก็ยังมีลูกค้าบางส่วนที่ได้รับความเสียหายและความเสียหายที่เกิดขึ้นธนาคารจะรับผิดชอบทั้งหมด
อืม อืม
แล้วก็คาดว่านะฮะจะดำเนินการจ่ายเงินคืนให้กับลูกค้าที่ได้รับความเสียหายได้ในเร็ววันนี้นะฮะ
ตอนนี้ทางธนาคารไทยพาณิชย์ต้องการข้อมูลด่วนเลยนะคะประสานกับตำรวจสนประชาชื่นว่าเชื่อว่าคงจะมีผู้เสียหายมากกว่านี้อีกนะเค้ก
ครับ ฮะ
ใครที่รู้สึกว่าไม่ไม่ไม่ปลอดภัยอยากจะให้ตำรวจช่วยที่จะดูแลบัญชีไปพบได้โดยเฉพาะสมมติเค้กเคยไปกดอีสามตู้แถวๆตลาดเนี่ยนะ
อืม
ไปหาคุณตำรวจไว้ก่อนเลยเผื่อว่าจะได้เบาะแส
อ๋อไปแจ้งไว้ก่อนแจ้งความไว้ก่อน
เออแล้วก็ตามได้ ใช่ใช่แล้วขอย้ำอีกครั้งวันก่อนที่เค้กเตือนคุณผู้ชมอ่ะบอกว่าตู้ที่ปลอดภัยมันจะไม่
ไฟมันจะกระปิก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 อะไรอย่างเงี้ยน่ะปลอดภัย
ถ้ามันมีเขียวๆติ๊ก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 โอเคใช่ไหม
เออ ใช่โอเคอันนี้ในเบื้องต้นนะในเบื้องต้นมันโอเคแต่เราไม่รู้ว่าในอนาคตอีพวกโจรขโมยพวกเนี้ยมันจะพัฒนาถึงขั้นที่บอกว่ากระปิกกระปิกเหรอฉันก็ไม่แคร์อย่างนี้หรือเปล่านะฮะ
แต่ถ้า อ่าอ่า เออ ใช่แล้วก็บัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยนะคะยังไม่ใช่บัตรประเภท Smart Card
ครับ
มันยังเป็นบัตรมีข้อมูลเบื้องต้นซึ่ง ถ้ามันไม่มีพวกตัวชิปฝังชิปอะไรแบบพิเศษมันจะป้องกันอะไรไม่ได้
ครับ
อี skimming เนี่ยมันปื๊ดเดียวนะ
ไปแล้ว
ไปหมดเลย
แล้วทีนี้เคยมีคนบอกว่าถ้าจะให้ปลอดภัยมากที่สุดนะอันนี้เบื้องต้น
ทำไง
ให้ไปกดตู้ เอ ที เอ็ม ที่อยู่หน้าธนาคาร
เหรอ
นึกออกปะ
เออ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 
เออแต่ทีนี้บางทีเราไม่ได้ <laughs> เราขับรถผ่านอ่ะบางจุดมันไม่เจอหน้าธนาคารของเขาไงแล้วก็ไปกดที่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นไปกดที่หน้าเออ
เออเออ เอาสะดวกไง
เออ
เราบางทีเราไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องใช้ตอนเราผ่านธนาคารใช่ป่ะวันนี้อุ้ยอยากซื้อขนมอยากซื้อของสักห้าพันเอาไปกดตายแล้วอีกพวกนี้เอาไปเลย
ใช่ ถูก อืม นั่นนะสิฮะแต่ว่าล่าสุดก็มีการจับนะฮะแต่ว่าเป็นคนละคดีกันแต่ว่าเกี่ยวเกี่ยวข้องกันนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตำรวจสน.ลุมพินีเขาแถลงข่าวการจับกุมชาวโรมาเนียสองคนคนแรกอายุ ยี่สิบหก ปีชื่อนายเฟลซิกอเล็กซานดรูอายุ ยี่สิบหก ปีแล้วก็นายอีลิเซ่จอร์จี้เซอร์ไกอายุ สามสิบสาม ปีพวกนี้นะฮะเขาตระเวนกดเงินจากตู้
อืม
เอ ที เอ็ม ในเขตลุมพินีเออมันก็หน้าตาดีนี่แต่ไม่น่าทำเลวเลยเออ
อ้าวชาวโรมาเนียเค้กพวกพวกนี้มันได้ตังค์เยอะ
อ่ะ ตระเวนกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ในเขตลุมพินีได้กับของได้ของกลางมาคือบัตรอิเล็กทรอนิกส์ปลอมจำนวนเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าใบและเครื่องเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าใบ
อืม โอ้ เฮ้ย
เออแล้วก็เครื่องลงข้อมูลปลอมแปลงอีกหนึ่งเครื่องนะฮะโดยผู้ต้องหาทั้งสองคนก็ให้การรับสารภาพว่า
อืม
พวกเขาเนี่ยเป็นคนรับจ้างกดเงินนะเป็นแค่คนรับจ้างนะเป็นคนรับจ้างกดเงินจากขบวนการแฮ็กข้อมูลบัตรมาจากธนาคารในประเทศอิตาลีพวกเขาเนี่ยได้ค่าจ้างครั้งละห้าร้อยยูโรแล้วก็อ้างว่าเพิ่งทำครั้งแรกไอ้และไอ้วันที่โดนจับเนี่ย
โอ้ย ค่ะ อืม อืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำครั้งแรกมีบัตรเจ็ดร้อยกว่าใบเลยเหรอ
เออมันอ้างไง
เธอดูสิครับเค้ก
นั่นแหละมันอ้างแล้ววันที่มันเออแล้ววันที่เขาไม่เรียกมันดีกว่าแล้ววันที่เขาโดนจับเนี่ยฮะ
โอ้โห
ยังไม่ได้กดเงินนะ
ค่ะ
เออยังไม่ได้กดเงินแต่ในด้านการสืบสวนพบว่าเมื่อหนึ่งเดือนก่อนสองคนร้ายแล้วก็พวกอีกหนึ่งคนได้มาพักที่โรงแรม
ค่ะ
President ซอยสุขุมวิทสิบเอ็ดครั้งหนึ่งแล้วและช่วงนั้นก็มีการแอบกดเงินจากตู้เอ
อืมอ
ที เอ็ม ธนาคารืไทยพาณิชย์ย่านประตูน้ำได้เงินไปร่วมหนึ่งล้านบาทนะฮะ
ม โอ้
โดยมีภาพจากกล้องวงจรปิดระบุรูปพรรณคนร้ายคล้ายๆกับอีตาสองคนนี้แหละแต่ว่าผู้ต้องหาเนี่ยยังปฏิเสธว่าเมื่อครั้งกันนั้นเนี่ยไม่ใช่ผมสองคน
ย เออเออเออ ค่ะ
ผมเนี่ยเพิ่งจะมาทำแล้วผมยังไม่ได้ทำเลย
แต่ ครั้งนี้คุณตำรวจได้หลักฐานคาหนังคาเขาไปบุกที่ห้องพักเขาเช่าไอ้โรงแรมอยู่แถวแถวซอยสุขุมวิทอ่ะ
ใช่ฮะ ครับ
ไปปรากฏว่าก็ไปเจอทั้งไอ้เครื่องเครื่องคัดลอกข้อมูลเค้กเจอบัตรเปล่าพอดูดข้อมูลมาเสร็จปุ๊บ เจ้าของไม่รู้ตัวหรอกนะมันเอาข้อมูลมาใส่ไอ้บัตรใหม่เนี่ยและไอ้บัตรใหม่เนี่ยปุ๊บก็ไปกดออกมาเลย
อ๋อ เพราะว่าบัตรจริงๆยังอยู่ที่ตัวเราถูกไหมป้าเออบัตร
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอ ที เอ็ม ของธนาคารต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราแต่ไอ้ที่มันได้ไปคือข้อมูลรหัส
ใช่ค่ะ
เอ ที เอ็ม ข้อมูลรหัสเงิน
ในจำนวนเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าใบที่เค้กบอกว่าเป็นหลักฐานนะ
ฮะ
มีบัตรที่สามารถคัดลอกข้อมูลลูกค้าย้ายข้อมูลไปได้แล้วเนี่ยสามร้อยหกสิบสี่ใบอีกสี่ร้อยสามสิบเอ็ดใบเป็นบัตรเปล่า
ครับ อืม ที่เตรียมจะเอาข้อมูลมาใส่
บัตรเปล่าพวกนี้เนี่ยนะมันอาจจะเป็นข้อมูลของบัตรของพิชพัฒน์บัตรของสุนันทวดีก็ได้ถ้าจับไม่ได้นะ
นี่ฉันจะบอกอะไรแกให้นะถ้าเอาแกเอาข้อมูลของฉันไปแล้วแกเสียใจ
เพราะฉันไม่มีเงิน <laughs>
ไม่มีเงิน
ความเสียหายมูลค่านะเค้ก ทั้งหมดเนี่ย
อ่า
ไอ้ที่บัตรเปล่าบัตรไม่เปล่าเนี่ยนะรวมบัญชีแล้วอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยล้านบาท
ครับ เออ
ถ้ามันตระเวนกดเงินจากบัญชีเขาเรียบร้อยนะเสียหายเป็นร้อยล้านจ้ะ
พวกนี้มันก็เก่งแต่ไปเก่งในทางที่เลวๆนะควรจะไปทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อต่อโลกต่อชาวโลกอ่ะโลกมันจะแตกอยู่แล้ว
ยากยาก ยากเดี๋ยวนี้นะคนคนมันหากินกันเนี่ยนะเค้กทำงานทำงาน
อืม
ไม่เหนื่อยใช้เวลาน้อยแต่เอาจะเอาตังค์เยอะไม่มีอาชีพอะไรได้เงินดีไปกว่าเป็นโจรมิจฉาชีพโดยเฉพาะกับคดีเศรษฐกิจ
อืม ครับ
เห็นไหม
มีคุณผู้ชมส่งข้อความบอกว่าแนะนำให้ทุกๆท่านเนี่ยเลิกใช้บัตร เอ ที เอ็ม
อ๋อ
แล้วก็เวลาจะใช้เงินก็เบิกเอาจากธนาคาร
ค่ะ
ซึ่งซึ่งมันก็ก็ได้ก็โอเคแต่แหมแต่บางทีมันก็ต้องการความสะดวกสบาย
ใช่ ก็มันก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้เงินของแต่ละท่านนะคะเงินอยู่ในบัญชีบางทีก็ไว้ใจไม่ได้นะก็เคยเห็นมีข่าวใช่ไหม
อืม จริงๆเมื่อวานยังมีการคุยกันในกลุ่มเพื่อนเลยก็บอกว่าเอ้ยเราควรจะถอนเงินออกมาทั้งหมดไหมแล้วมาเก็บที่บ้าน
เอ อ ใส่ตุ่มฝังดินเหรอ
อืมให้ปวกกิน <laughs> ช้ำใจกว่าอีก
ไม่หรอกมันก็คือตอนนี้อย่างที่หลายๆคนพยายามหาทางป้องกันหนึ่งเปลี่ยนรหัส เอ ที เอ็มบ่อ่ยๆ
บ อยๆ
สองอย่ากดตู้ซ้ำใช่ไหมเพราะว่าบางทีคนร้ายมันเฝ้าดูพฤติกรรมอยู่เอาละเค้กมาละตู้นี้อีกแล้วเพราะฉะนั้น
อื ม อืม
ฉันอยากได้ตังค์ของเค้กฉันก็แบบพยายามติดตามเส้นทางการใช้เงินของเธอเออ
การกดเงินของอีนี่
เอ้ยเค้กเงินเดือนออกปุ๊บ
เออว่าอีนี่ไปกดตู้ไหนบ้าง
เค้กเงินเดือนออกปุ๊บเค้กไปกดทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> กด เออประมาณนี้นะฮะจะเสียใจจ้ะฉันกดตั้งแต่ตีสามแกไม่ทันฉันหรอก
เออฝากไว้ แล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชมหลายๆท่านก็พยายามหาทางป้องกันตัวเองเยอะแยะเลยขอบคุณที่แนะนำแล้วก็อย่างที่บอกนะคะเห็นอะไรผิดปกติโดยเฉพาะพวกชาวต่างชาติอย่าไปเกรงใจมัน
อืม ใช่
อุ้ยตายแล้วอีตาคนนี้มันมีพฤติกรรมมันมันมาตู้นี้บ่อยเฮ้ยตายแล้วยังไงถ่ายรูป
เราต้องเอไว้ก่อน ไม่ใช่แบบโอ้ยชาวต่างชาติอยากจะมีสามีชาวต่างชาติกดช้าๆก็จะได้ทอล์กกับมันจะได้คุยกับมันอย่าไปคิดขนาดนั้นนะฮะต้องเอไว้ก่อนว่าเขาอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะแต่ว่ามีเอ่อต่างชาติดีๆเขาก็มีไม่ได้เหมารวมว่ามันจะเลวด้วยกันทั้งหมดทั้งมวล
เออ เออ ใช่ใช่ เออ แล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่ โปรโมทโปรโมทการท่องเที่ยวไง
โอเพน <laughs> เป็นประเทศที่เปิดใครมาก็ได้
ใช่บางทีมันไอ้มิจฉาชีพมันสวมรอยมาเป็นนักท่องเที่ยวไงเค้กแล้วมันก็มาทำมาหาเลี้ยงชีพในทางไม่ดีเนี่ย
ครับ อืม
อาศัยประเทศเราเนี่ยแหละเป็นทางผ่านก็เยอะเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ผิดปกติแจ้งตำรวจคดีเศรษฐกิจด่วนด่วนด่วน่ด่วน
ใช แล้วนะฮะอ่ะ ผ่านพ้นกันไปเรื่องราวของเอทีเอ็ม
อุ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้คุณผู้ชมบอกว่าเอาเอาสูตรอาหารของฉันอะ ผัดตำลึงผัดตำลึงเลือดหมู
ไปไปทำกินเหรอ เออ
เขาบอกว่าอร่อยด้วย
เนอะอ่ะตามรายการปากตลาดจากแถวบางซื่อชอบลีลาพิธีกร
ขอดูลีลาหน่อยค่ะ
อันนี้เหนื่อยมากคุณผู้ชมต้องยอมรับนะกับการที่ต้องตื่นมาบิ้วคุณผู้ชมตอนเช้าเนี่ยแต่ว่าเต็มใจทำเอ่
ใช
อ
ขอบคุณคุณผู้ชมก่อนขอบคุณค่ะอุตส่าห์ตื่นมาดูกันนะคะ เอส เอ็ม เอส ของเราค่ะว่ายสวยเกินไป
พิมพ์ พิมพ์พีตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่สี่สสองสี่ศูนย์สามสามสามนะฮะจบเรื่องราวของข้อมูลแฮ็กบัตร
สี่สสองสี่ศูนย์สามสามสาม
เอ ที เอ็ม ไปแล้วมาที่เมื่อวานนี้ไอ้ช่วงที่เรากำลังรายงานข่าวเมื่อเช้าเมื่อวานเนี้ยมันเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้แต่ไม่ใช่ไฟไหม้ตึกอยู่ที่ไหนนะเป็นไฟไหม้บ่อขยะที่เดิมที่แพร่กษา
เออ อุ้ยตายแต่ว่าดับไปแล้วไงเธอ
ที่เดิม ใช่มันปะทุขึ้นมาใหม่อีกรอบนึง
ปะทุหรือมีคนวางเพลิงเธอต้องเอาให้ชัดนะ
นั่นนะสินะ <laughs> เขาบอกปะทุปะทุเออนะอ่ะเมื่อเวลาประมาณตีสี่สี่สิบห้าเมื่อวานนี้นะฮะก็เกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณกลางบ่อขยะซอยแพร่กษาแปดที่จังหวัดสมุทรปราการนี่แหละซึ่งมันก็เป็นบ่อขยะที่เคยเกิดไฟไหม้มาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยการระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามขยายวงกว้างนะฮะใช้เหตุระงับเพลิงทั้งหมดสี่ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้เบื้องต้นได้ลุกกินไหม้พื้นที่ประมาณสองร้อยตารางวาส่วนสาเหตุคาดว่าจะเกิดจากอุณหภูมิที่สูงขึ้น
อ๋อเหรอเหรอเหรอ ฉันไม่เชื่อ อ
ส่งผลให้เกิดเป็นเปลวไฟแล้วก็ลุกลามเป็นเพลิงไหม้ดังกล่าวอืม
ื ม ก็อย่าลืมนะว่าเวลาขยะมันหมักหมมกันเนี่ยมันก็จะมีก๊าซมีเทนหรือว่าก๊าซที่สามารถเป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้เกิดไฟลุกไหม้ได้แล้วมันร้อนจัดขนาดนี้เนี่ยความเป็นไปได้ก็คือบางทีมันพรึบขึ้นมา
อืม
อะไรยิ้มอะไรคะ
ยิ้มกับข้อความ
ยิ้มกับขยะเหรอคะ
ยิ้มกับข้อความว่าส่งกำลังใจให้กับเค้กง่วงไหม
เออทำไมพี่ปีรู้ว่าเค้กง่วงอ่ะ ทำไมพี่ปีรู้
เออนั่นน่ะสินั่นน่ะสิเออก็ว่ากันไปนะฮะอ่ะป้าเหลาต่อเรื่องกับขยะ
ไม่ก็ที่บอกเผื่อบางทีถ้ามันปะทุขึ้นมาเองมันอาจจะมีก๊าซมีเทนอ่ะนั่นคือความเป็นไปได้สมมติฐานหนึ่งแต่ที่แน่ๆวันก่อนเราเห็นข้อมูลจาก
อืม
ดี เอส ไอ
ครับ
กรมสืบสวนสอบสวนคดีพิเศษกำลังจะเอาเรื่องนี้เนี่ยรับทำคดีแล้วนะจ๊ะ
อ่า
อ่าแต่ว่าคำข้อสังเกตหลายๆคนก็คือโอ้ยตอนเป็นข่าวตอนกลางเดือนมีนาเนี่ยก็เห็นระดมกันใหญ่เลยนะ
อือฮึ
คุณยิ่งลักษณ์ยังไปเลยยังยังเดินไหวไปดูขยะเลย
ไปตอนที่มันดับแล้ว
เออนั่นแหละก็ยังรู้สึกว่าสงสัยต้องถึงเวลาสังคายนาปัญหากองขยะบ่อขยะนี่ละมั้ง
อืม ถ้าเกิดไม่เกิดไฟไหม้ล่ะ
อันนี้ไงอันนี้ไง
อ่ะ
มันก็เงียบไปไงเค้ก
ถูกไหมถ้าเกิดไม่เกิดไฟไหม้มันก็มีคนมาทิ้งกันทับถมอย่างเงี้ยเป็นเป็นสิบปีเป็นพันปีอย่างนี้เหรอไม่มีการแก้ไขเหรอก็เหมือนกับภาษาสุภาษิตก็คือวัวหายแล้วก็มาล้อมคอกกันอย่างเงี้ย
ถูก ใช่ค่ะใช่ส่วนทางด้านของเอ่ออีกกรมหนึ่งนะคะก็ก็บอกว่าจะไปจะไปดูเอาน้ำไปรดรดฝนก็ตกลงมาเนี่ย่
ใช ทางด้าน
น้ำมันซึม
อ๋อ
น้ำมันซึมลงดินเค้กเธอเธออย่าลืมนะเพราะน้ำพอมันอยู่ใต้ดินเนี่ยมันก็ไหลไปไหนมาไหนมันไม่ได้อยู่เฉยๆนะ
ถูก
มันมีช่องว่างไอ้ชั้นดินใช่ไหมชั้นทรายชั้นหินมันไหลไหลไหลสมมุติมันไหลมาเข้าบ้านเราเราเปิดก๊อก
อืม
มันเป็นน้ำเสียน้ำมลพิษทำไงอ่ะ
กรี๊ดสิอันดับแรก
เอ อ นี่ไง
ทำอะไรไม่ได้กรี๊ดก่อนนะฮะอ่าล่าสุดผู้อำนวยการส่วนบริหารคดีพิเศษกรม ดี เอส ไอ เนี่ยนะฮะพร้อมกับคุณสุรพลชามาศผู้ช่วยปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเขาก็ไปที่นี่แหละซอยแปดแพร่กษาซึ่งเป็นบ่อขยะที่เคย
อืม
เคยเกิดไฟไหม้แล้วมาแล้วครั้งหนึ่งในเดือนมีนาคม แล้วก็มาเกิดไฟไหม้อีกครั้งหนึ่งเพื่อ
ย้ำอันนี้เป็น footage เมื่อเดือนมีนานะไม่ใช่เมื่อวาน
ใช่ใช่ ไปทำอะไรไปเพื่อจะเก็บตัวอย่างกากอุตสาหกรรมและของเสียอันตรายที่ถูกนำมาทิ้งที่บ่อขยะแห่งนี้เพื่อนำไปตรวจพิสูจน์สืบหาโรงงานต้นตอโดยเป็นตัวอย่างประเภทหนังจากโรงฟอกหนังขยะอุตสาหกรรมกากตะกอนจากระบบบำบัดน้ำเสียทั้งหมดรอบๆบ่อขยะก่อนนำกลับไปตรวจที่ห้องแลบซึ่งคาดว่าจะรู้ผลภายในเจ็ดวันและพอรู้แล้วว่าเป็นของโรงงานไหนก็ค่อยไปดำเนินคดีกับโรงงานนั้นที่เอาของเสียมาทิ้งที่แพร่กษาแห่งนี้
เออ ค่ะ ค่ะ ที่เราเล่าเนี่ยพอไฟไหม้มันก็กลายเป็นประเด็นใช่ไหมแต่ถ้าให้มองลึกซึ้งไปกว่านี้เค้กโลกเราเนี่ยอยู่ในภาวะที่จะต้องแสดงความรับผิดชอบเขาเรียก sustainable นะนะ
อืม
ปรากฏว่าถ้าอีกหน่อยนะ
เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่ง
sustainable
อย่า ดูปากนะ
<laughs> ก็คือ
ดูปากพิชานะคะ sustainable ถ้าคนไทยเรียกว่า sustainable <laughs>
ไม่จะบอกว่าโลกเราโดยเฉพาะเรื่องกฎหมายการค้าในยุคใหม่เนี่ยมันกีดกันกันสุดสุดสุดเลย
อืม
แล้วถ้าประเทศไทยเนี่ยเราไม่ได้มีการจัดการขยะรับรองมันจะมีผลกับเรื่องมาตรการทางการค้า
แล้วนี่เป็นไม่ใช่
สมมุติ
ครับ
เคสบอกมีขยะจากโรงงานอุตสาหกรรม
อืม
สมมุติโรงงานแห่งหนึ่งละกันส่งของไปขายยุโรปถ้ายุโรปจะกีดกันทางการค้าเรามันมาสืบดูนี่ไงอีโรงงานนี้มันเอาขยะไปทิ้งที่นี่เฮ้ยมันประกาศห้ามนำเข้าได้นะคือมันมีความสลับซับซ้อนแบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยความไม่รับผิดชอบเบื้องต้นแบบนี้มันจะนำมาสู่ความเสียหายมหาศาลไม่ใช่แค่เรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือมลภาวะแต่มันจะกระทบกับการทำธุรกิจการค้าของคุณในตลาดโลกเสรีจ้ะ
อ๋อ ครับ อืม อืมแล้วจะบอกว่าไม่ใช่แค่บ่อขยะที่แพร่กษาแห่งเดียวที่มันมีเยอะแยะแบบนี้มันมีอีกหลายจุดทั่วประเทศไทยของเรานะฮะ
เออ วันก่อนที่ไหม้ที่ไหนอะโคราช
เออหลายหลายที่เลยทีเดียวนะก็อยากจะให้ช่วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลกันมากขึ้นสักหน่อยอย่าให้เป็นกรณีแบบว่าวัวหายแล้วก็มาล้อมคอกกันนะฮะล่าสุดคุณผู้ชมส่งมาจากชุมพรดูเราอยู่ชอบมากๆเลยก็
ก็มีใช่ อยู่ที่ไหนอะ
ขอ
ทุ่งวัวแล่นหรือเปล่า
บคุณ
อยากไปกิน
ทุ่งวัวแล่น
หาดทุ่งวัวแล่น
อ๋อ
สวยมากเลยนะเค้ก
อยากกินเลยกะ อยากกินต้นมะพร้าว
มันนี่แถวนั้นมีกุ้งแชบ๊วยอร่อยเอ
เออก็ไปกินกันไปนะฮะขอบคุณผู้ชมด้วยติดตามการส่งข้อความมาพูดคุยกันได้พิมพ์พีตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่
อ
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสามพักกันสักครู่ก่อนนะฮะช่วงหน้าเราจะกลับมาจัดหนักจัดเต็มกับท่านนายกยิ่งลักษณ์กันฮะ
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม ดูท่าเตรียมตัว